ผลิตภัณฑ์ดูแลและบำรุงผิวแบรนด์ Areeya การันตีด้วยรางวัล AEC Leader Top Award สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่ายืนหนึ่งด้านผลิตภัณฑ์ดูแลและบำรุงผิวเลยล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ Areeya สบู่โปรตีนสกัดจากถั่วเขียวที่สามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดสิวกำจัดขี้ไคลซอกคอ รักแร้ ให้ผิวเนียนใสกว่าที่เคย และผลิตภัณฑ์ Areeya เซรั่มวิตามินซีสูตรเข้มข้น ด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยให้ผิวสว่างกระจ่างใส ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย โดยการบริหารงานของคุณอรวิการรักษายศ ที่ล่าสุดนั้นได้เข้ารับรางวัล AEC Leader Top Award สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อการันตีคุณภาพแบรนด์และผลิตภัณฑ์จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะราวิการรักษายศค่ะ เจ้าของแบรนด์ Areeya ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจเลยค่ะ ที่สินค้าของเรา อ่ารับอ่าเข้าคัดเลือกค่ะ เป็นพวกสบู่ค่ะ แล้วก็เซรั่มค่ะอ่าสินค้าของเราสบู่นะคะ คือก้อนเดียวจบค่ะ ล้างหน้าแล้วก็อาบอาบน้ำก็คือลดกลิ่นตัวกลิ่นเต่าติ่งเนื้อ คนที่มีปัญหาเรื่องขี้ไคลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องจักแร้อ่าตัวมีกลิ่นตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้เซรั่มนะคะ ก็เป็นวิตามินซีอ่ะบริสุทธิ์ค่ะอ่าวัฒนกรรมใหม่ช่วยเรื่องหน้าขาวเนียนกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้หน้าเด็กหน้าเด้งอะค่ะ แน่นอนค่ะของเราก็คือจะไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างอ่าพม่าแล้วก็เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ Facebook Areeya ค่ะ แล้วก็อ่ารวิการอ่ารักษายศ Facebook ค่ะ แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก สอง สาม ห้า สาม ติดต่อได้เลยค่ะ